สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเด้อค่ะ มื้อนี้บุ๋มจะพามาย่างเลาะสวนยามเช้าๆค่ะพี่น้องค่ะ บุ๋มเอาอันนี้มาให้เบิ่งค่ะ เอาหม่อน หม่อนดำออสเตรเลียมาให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ หม่อนมัลเบอรี่ เนี่ยเห็นบ่เกิดหมากละค่ะ อันนี้บุ๋มอ่าเฮ็ดจากกิ่งปักชำเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ปักชำหากิ่งได้อยู่ดอกกิ่งหนึ่ง <laughs> พอพอมันติดกิ่งหนึ่งบุ๋มก็เลยเอามาปลูกลงนี่เบิ่งแหน่ต้นใหญ่ล่ะค่ะพี่น้อง ต้นใหญ่ปลูกข้างๆกันกับอันต้นบักตูมแขกนี่ค่ะ บักตูมแขก บักตูมฝรั่ง บักตูมซาอุเฮานี่ อู้นต้นสูงโดขึ้น จากกิ่งหนึ่งค่ะ จากกิ่งหนึ่งนี่ได้หลายกิ่งเลย เดี๋ยวก็สิได้ขยายพันธุ์ต่อไปแล้ว เบิ่งเขาเกิดมาค่ะพี่น้องค่ะ เบิ่งเกิดหมากหลายเลย น่ารักบ่ ปีกายนี่ต้นน้อยๆหนึ่งได้เบิ่งปีนี้ ปีนี้สูงกว่าบุ๋มแล้วเบิ่งนะเห็นบ่ เผลอบ่ได้เด้ เดี๋ยวเป็ดมันสิมาเหียบกินผักนี่ เขาปล่อยให้เขามาหากินหญ้ากินนั่นกินนี่ค่ะ ให้ผักให้หัวอาหารแล้วเบิ่งพี่น้อง แดดอาจจะจ้าบุ๋มอาจสิบ่ค่อยเห็นอยู่ในกล้องอาจจะเห็นอยู่เนาะค่ะเนาะ แดดจ้าค่ะ แดดอ่อนๆยามเช้าๆนี่ มาเข้าสวนตากแดดเอาวิตามินดี เบิ่งค่ะพี่น้องค่ะ ต้นสูงขึ้นเลย กิ่งนี่คือสูงแท้เบิ่งนี่ ที่เขาแตกมาใหม่เพราะว่าบุ๋มเด็ดใบให้เขาเนาะค่ะเบิ่งนี่ก็สิได้หลายก้านอยู่เด้นี่เห็นบ่แตกออก หม่อนดำออสเตรเลียค่ะ พี่น้องค่ะต้นแม่เขาหน่วยใหญ่ๆหน่วยใหญ่ๆหวานเปรี้ยวหวานดี กินพอห่ามๆนี่แซ่บ กินสุกหลายรสชาติมันสิจืด ถ้าสุกงอมนี่จืดไปเลยค่ะ จืดจืดไปเลยรสชาติบ่ค่อยหวาน ถ้ากินดำๆห่ามๆพอห่ามๆเนื้อแน่นๆนี่แซ่บหวาน เบิ่งได้หลายกิ่ง ได้หลายกิ่งเลยค่ะ พี่น้องค่ะเด็ดใบเด็ดหยังออกให้นี่ แตกออกมาหลายกิ่งคัก นี่ นี่มันปักชำจากกิ่งนี่ พอนี่กิ่งนี่ก็แตกออกมาทั้งทั้งรากค่ะ ด้านล่างนี่ แตกขึ้นมาให้ต้นบักใหญ่เลยนี่ทางนี่ พู้นน่ะ ได้หลายกิ่งขยาย ผมคิดว่านะ อีกปีสองปีนี่จะได้ต้นใหญ่มากเลย อันนี้ต้นนี่หลังจากที่ผมปักชำได้แล้วเอามาลงดินได้ปีหนึ่งค่ะ ปีหนึ่งนี่ต้นใหญ่แล้ว ชิกิเดี๋ยวสิเอาเป็ดเข้าคอก เราจะได้ไปย่างเลาะสวนต่อมื้อนี้บรรยากาศดีมากเลยค่ะ พี่น้องค่ะ แดดอุ่นๆยามเช้าๆอากาศก็อยู่ในช่วงฤดูหนาวเนาะ ฤดูหนาวฝนก็สิตกมาล่ะค่ะ เห็นบ่เมฆจับก้อนกันล่ะ ฝนสิตกมื้ออื่นมานี่ล่ะ มื้ออื่นมื้อแลงนี่ล่ะ มันสิเทลงมา แดดฝนค่ะพี่น้อง เข้าสวนยามเช้าๆค่ะ มีความสุขค่ะ ความสุขเล็กๆน้อยๆเนาะ ของคนไกลบ้านค่ะพี่น้อง ได้ผ่อนคลายบรรยากาศยามเช้าๆ แสงแดดอุ่นๆ พู้นน่ะ เบิ่งสวนเราแหน่อากาศดีคัก ฟังเสียงนกเสียงกาไป ปล่อยเป็ดออกคอก เหียบแอ๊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 บเดี๋ยวผมพาย่างเบิ่งผักก่อนค่ะพี่น้องค่ะ ได้สต็อป เดี๋ยวผมเอาดอกเลมอนมาให้เบิ่งค่ะพี่น้องค่ะ เลมอนเมเยอร์เลมอนค่ะพี่น้อง เกิดดอกแล้ว เดี๋ยวผมบ่ทันได้มีเวลามาตัดแต่งใบให้เขาอยู่ ตัดได้ข้างหนึ่งค่ะ ข้างนี้ยังบ่ได้ตัด จนว่าเกิดดอกมาล่ะ หมากก็ยังห้อยอ้นต้นคาต้นอยู่ ชุดเก่าเนาะค่ะเนาะ เบิ่งชุดเก่าข้างในพู้นน่ะ ยังดกอยู่คือเก่าค่ะ เป็นพุ่มเป็นพวงอยู่ กินบ่ทันเนาะค่ะเนาะ กินบ่ทันเอาเขาไว้นี่ล่ะ โอ้โอ้โอ้ นี่ เกิดดอกมา นี่พนักงานบุ๋มพนักงาน พนักงานผสมเกสรให้ค่ะพี่น้องคะเบิ่งแหน่พี่ โอ้อากาศดีคักหอมค่ะ ดอกส้มดอกบักนาว ดอกไอ้เลมอนเนี่ย หอมสดชื่นคล้ายดอกมะลิเลยค่ะพี่น้อง หอมคล้ายดอกมะลิเลย กลิ่นเขาหอมดีมากเลยค่ะ บักนาวอินทรีย์ของเรา พู้นน่ะเกิดดอกมาหลายคัก ปีนี้ ปีนี้กะว่าสิจับอยู่ดอกค่ะ เดี๋ยวผมจะเอาน้ำมัน น้ำหมักขี้ม้ามาสาดใส่เหง้าเขา สาดใส่ให้ นี่ล่ะ ดกคักดกแน่ อืม สต็อปให้ในกล่องก็ได้ กล่องบ่สต็อปไปต่อ นี่กิ่งนี่น้อยๆแน่ๆนี่ก็สิเตรียมเกิดดอกได้นี่ค่ะนี่ บ่โฟกัสให้เลย ไปเบิ่งทางพู้น พี่หน้าทางพี่ก็ออกดอกมาหลาย เดี๋ยวว่างๆผมจะได้มาตัดแต่ง กิ่งแต่งใบให้เขาค่ะพี่น้องค่ะ ตัดแต่งใบออกให้เขา มีคนหลายคนเนาะ หลายคนเลยค่ะ เอฟ ซี เพิ่นถามเข้ามาเนาะค่ะว่ามีกิ่งตอนบ่ มีเมล็ดบ่ มี อ่า ขายบ่ หนูมีต้นเดียวนี่ล่ะค่ะพี่น้องหาเมล็ดก็บ่มี คือเขาไล่เมล็ดไปเลยค่ะ ถึงเมล็ดมีก็มีแบบเมล็ดลีบๆน้อยๆอะค่ะ เนื้อเขาก็หลาย เปลือกเขาก็บางค่ะ อร่อยหอมหวานค่ะ หอมอมหวานอมเปรี้ยวค่ะพี่น้อง แซ่บค่ะต้นนี้นะ ปลูกแบบอินทรีย์ ดกคัก เดี๋ยวหน้าร้อนมานี่บุ๋มสิลองเลย บุ๋มสิลองปักชำแบบควบแน่น แล้วก็บุ๋มจะลองอ่าตอนกิ่งเบิ่งเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวบุ๋มจะลอง บุ๋มจะทดลองเบิ่งค่ะ นี่ล่ะ ปลูกไว้ได้กินเบิดตำบลพู้นเดะนี่ต้นหนึ่งนี่กินบ่ทัน เป็นหมู่บ้านปลูกเอาไปแจกพร้อม เก็บไปแจกหมู่แจกพวก แจกเขาหลายเขาก็บ่อันนี้เนาะค่ะเนาะ เขาก็กินนำบ่ทัน แจกกันไป แจกหมู่บ้าน แจกชาวบ้านไปค่ะ แบ่งกันกิน มันดกคักโพด กินนำบ่ทัน แดดมาละ พู้นนะฝนสิตกเทลงมาละค่ะพี่น้องค่ะ พู้นนะ เห็นบ่ เดี๋ยวเห็นบ่ ผมเข้าบ้านก่อนเด้อค่ะเด้อผมเอาเป็ดเข้าคอกก่อน ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเด้อค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกการทักทายเด้อค่ะเด้อ ดูแลรักษาสุขภาพกันทุกคนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ